ตัวน้ำพริกมินิอะครับมันเป็นการที่เราพยายามที่จะแก้ pain point ของลูกค้าที่ซื้อแล้วแบบเอ้ยมันกระปุกใหญ่แล้วมันแบบทานไม่หมดนักศึกษาหรือน้องๆวัยรุ่นอาจจะรู้สึกเคอะเขินเวลาจะต้องพกพาอะไรเงี้ยครับเราก็จะรู้สึกว่าอันเนี้ยมันต้องแก้ น้ำพริกรุ่งเจริญของเรานะครับเป็นน้ำพริกในลักษณะมินินะครับเป็นน้ำพริกที่เปิดทานครั้งเดียวเป็นน้ำพริกพอดีสำหรับหนึ่งมื้อซึ่งปัจจุบัน เรามีรสชาติน้ำพริกทั้งหมดกว่า ยี่สิบ รสชาติแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเกิดมาในครอบครัวที่ทำน้ำพริกอยู่แล้วนะครับคือคุณพ่อเป็นคนที่ชอบทำน้ำพริกพ่อทำแม่ขายพอวันหนึ่งที่พ่ออายุเยอะขึ้นเขาก็อยากจะเลิกผมก็เสียดายก็เลยบอกคุณพ่อว่าเดี๋ยวเราทำต่อเองมันก็เป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยต้องมานั่งคิดกับพี่ๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้น้ำพริกเราเนี่ยมีความแตกต่างจากคนอื่นคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราควรที่จะพัฒนาน้ำพริกให้เป็นลักษณะถ้วยพอดีมื้อก็เลยเป็นที่มาของการผลิตน้ำพริกไซส์มินิครับผม เรามีความมั่นใจมากว่าสินค้าเราเนี่ยต้องเป็นที่ยอมรับแน่นอนเราก็มองว่าเอ๊ะเราควรจะเอาสินค้าเนี่ยไปวางจำหน่ายตามร้านขายของฝากไปฝากวางไว้เยอะมากเลยครับผลปรากฏคือสินค้าขายไม่ได้เลยครับไปร้อยก็เหลือเป็นร้อยอะครับผมก็เลยคุยกับที่บ้านว่าเอ้ยงั้นเราไม่ไปละเราเอาขายใกล้ๆบ้านเราดีกว่าเราก็เลยเริ่มไปติดต่อตามร้านสะดวกซื้อหรือห้างเล็กๆปรากฏว่าสินค้าขายดีจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะโฟกัสกลุ่มเป้าหมายไม่ดีพองั้นเราจะเน้นโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนเมืองกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันสะดวกสบายทานพอดีมื้อถ้าเกิดเขาไปซื้อเป็นกระปุกใหญ่ๆเขาก็จะรู้สึกว่ากินไม่หมดได้รสชาติเดียวแต่ถ้ามาซื้อของมินิรุ่งเจริญเนี่ยสามสิบสี่สิบบาทเนี่ยได้ ห้าหก รสชาติเลยลูกค้าก็เริ่มรับรู้ครับว่าเออแพ็กเกจแบบนี้มันสะดวกเนาะมันทันสมัยเนาะก็เลยทำให้สินค้าเริ่มเป็นที่ยอมรับมากขึ้นจนปัจจุบันเนี่ยเราวางจำหน่ายเรียกว่าแทบจะทุกสาขาทั่วประเทศ ถึงแม้วันนี้จะมีคู่แข่งที่ทำในลักษณะคอนเซปต์คล้ายๆเราแต่เราเชื่อว่าการที่รุ่งเจริญนะครับสามารถมียอดขายและเติบโตมาได้จนถึงวันนี้เนี่ยตัว packaging อาจจะเป็นส่วนหนึ่งรสชาติของเรามีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวฉะนั้นเรื่องรสชาติเนี่ยเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตแล้วลูกค้าให้การยอมรับที่สุดเรามีแผนที่จะพัฒนา product เพิ่มเติมก็จะเป็นพวกเรื่องของซอสน้ำมะขามคั้นสำเร็จซึ่งพวกนี้จะมีลายผลิตที่นำมาใช้กับลายผลิตที่เรามีอยู่ได้ผมคิดว่าการทำธุรกิจนะครับมันไม่มีมันไม่มีทางลัดนะครับเราอาจจะต้องไม่หยุดที่จะปรับปรุงพัฒนาหรือพยายามหาตลาดใหม่ๆฉะนั้นการทำธุรกิจมันต้องใช้เวลาการพัฒนาเป็นสิ่งสำคัญครับ